Motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman.
เกินไปกว่านี้ กลัวว่าใจจะช้ำเอา เธอมันใจร้ายคนหลายใจ
ผ้าอยู่ที่ตัวผมนะเดี๋ยวเอาไปให้
ก็เป็นคนไม่ใช่กระสอบ ขอร้องเธออย่าตลกผมมีหัวใจไม่ใช่กระบอกครั้งแรกที่ผมได้มองกระจกผมเลยรู้จักคำว่ากระจอก
กระดาษเหรอ
Yeah.
โอ้โหเกาะแน่ๆให้เราไปอีกแอร์นึงให้เขาไปเกาะเลย เดี๋ยวผมบอกเขาเอง เออเขาไปเกาะกันเขาไปเกาะโอ้โหโคตรเยอะเขาวิ่งไปเกาะโคตรเยอะเลย
ฉันคิดไปคนเดียว
ที่ดาวได้เปลี่ยนเป็นแสงที่เปลี่ยนเป็นฉันที่อยู่รอพบเธอ
เดี๋ยวพวกผมไปนิวเคลียร์เองเดี๋ยวผมไปนิวเคลียร์เอง
เธอให้เหตุผลว่าเธอไม่ลืมคนเก่า
เดี๋ยวผมไปนิวเคลียร์เองพวกพี่ไปเกาะเลยโอเคไหมโอเคไปละ
เธออยากให้ความสัมพันธ์ของเราเป็นเรื่องชั่วคราว
ไหมเธอควรจะใครมากมายที่ดีกว่านี้ไหมปล่อยให้ตัวมันไปตายเลยเธออย่าติดกับเรื่องเดิม
ไอ้เชี่ยน้ำมันรถจะหมดแล้วขึ้นมาหน่อย พี่เฟิร์สขึ้นรถประกอบมาหน่อยพี่ไปตัดรถกันพี่ ขึ้นรถประกอบไปตัดรถกัน เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย เออเร็วๆเหอะพี่โชว์มา เออแบ
ตอนนี้ฉันเองก็เข้าใจทุกอย่างแล้วเธอและฉันจะไม่พูดอะไรและนี่มันก็สว่างแล้วเธอได้โปรดช่วยลืมกันไป
เออแบคันนู้นเหรอ พี่เฟิร์สขึ้นรถมาพี่เฟิร์สขึ้นรถมา เดี๋ยวผมไปเดี๋ยว
ขอให้วันพรุ่งนี้เธอไม่ต้องคิดถึงฉันและก็ขอให้ฉันไม่ต้องคิดถึงเธอขอโทษที่ไปส่งเธอไม่ได้ถึงฝันก็เพราะวันวานฉันนั้นคิดถึงเธอฉันใช้กัญชาเป็นยาวิเศษหวังว่าจะทำให้ลืมคนพิเศษแต่ว่าจริงๆแล้วคือว่ามันไม่ใช่ต่อให้ใช้มันมาแค่ไหนก็นั้นลืมเธอไม่ได้นี่ก็
ผมไปดูให้ ไอ้สัตว์หลุดนี้ก็ตายดิ หลุดนี้ก็ตายดิ แอร์8 นาทีครึ่งแอร์8 นาทีครึ่ง
ทฤษฎีหนึ่ง เรื่องราวที่มันได้ผ่านไปปีครึ่งแต่ว่าตอนนี้ไม่มีอะไรที่ดีขึ้นถึงแม้ฉันจะดังแค่ไหนถึงแม้ตอนนี้ฉันมีชื่อเธอก็หายไป
พี่โชว์เราต้องเก็บรถไว้แบกเหรียญเก็บรถไว้ขี่เหรียญกลับบ้านวะน้ำมันจะหมดอ่ะ
ไอ้หลายใจ ตอนนี้เวลามันคงจะสายไป ฉันก็ไม่รู้ว่าสักสีหนึ่งฉันจะไปคล้ายใครเธอไม่คล้ายใครเลยรู้ไหม
เฮ้ยห้องย่อยตัวหนึ่งห้องย่อยตัวหนึ่งตายตายตาย เฮ้ยเยอะเยอะเยอะห้องย่าเยอะห้องย่าเยอะ
เธออยู่ตอนนี้ตัวฉันทุกข์ใจ
พี่โชว์หน้าพี่
เธอน่ารักกับคนทุกวัย ฉันก็ไม่ได้อยากให้เธอเป็นทุกข์ไงและนี่คือข้อความจากใจที่ฉันได้บอกไป
ตายตาย
ฉันอยากให้กอดฉันไม่ให้ไปกอดใคร นี่เสียงของฉันได้บอกไปได้บอกไงและฉันไม่อยากให้เธอทำฉันเหมือนกับฉันเป็นความจริงจากฉันรักแล้วมันต้องเจ็บก็ไม่อยากรักดีกว่ามั้ง
ต่างชาตินะเราชนต่างชาติ เฮ้ยมีตัวรอดเข้ามาทาง NE พี่โชว์ NE NE
ขอให้เธอเจอใครสักคนที่มันดีกว่าฉัน
ไอ้ชิ้นนี้แม่งล่องหนได้
เขาทุกคนคงจะดีกว่านั้นกว่าฉัน
สวยสวย
ฉันก็คงจะไม่อยากรักไม่ต้องคิดถึงการหลอก
ไอ้ชิ้นนี้แม่งล่องหนอะไรวะเนี่ย
ห่างกันนี่แหละแม่คือคำตอบเธอรู้ว่าฉันรักฉันรู้ว่าเธอรักเราต่างคนต่างรักเราไม่มีทางออกใจ
195 อ๋อเข้าประตูซ้ายมาใช่ไหม
แล้วเธอและฉันจะไม่พูดอะไรและนี่มันก็สว่างแล้วเธอได้โปรดช่วยลืมกันไป
โอเคโอเค บนเขาบนเขาบนเขาเขา165 มันลามลงมาจะเข้าประตูซ้ายอ่ะ
คอยรักแบบนี้เธอไม่ต้องคิดถึงฉันและก็คอยฉันไม่ต้องคิดถึงเธอขอโทษที่ไปส่งเธอไม่ได้ถึงฝันก็เพราะหวานหวานฉันนั้นคิดถึงเธอฉันใช้กัญชาเป็นยาวิเศษหวังว่าจะทำให้ลืมคนพิเศษแต่ว่าจริงๆแล้วคือว่ามันไม่ใช่ต่อให้ใช้มันมาแค่ไหนก็ดันลืมเธอไม่ได้นี่ก็เป็นเพียงอีกแค่ทฤษฎีหนึ่ง
แคมป์พี่แคมป์ 2x2ก็ได้พี่ต้าแล้วก็เลดบิวเอา ตอนนี้แคนพวกผมอยู่ในแอร์หมดแล้วพี่ต้า
เรื่องราวที่มันได้ผ่านไปปีครึ่งแต่ว่าตอนนี้ไม่มีอะไรที่ดีขึ้นถึงแม้ฉันจะดังแค่ไหนถึงแม้ตอนนี้ฉันมีชื่อ
ตายตายตายโรเมโอ มันชุบไหมน่ะ ตายตายตายชุบตาย ซ้ำซ้ำซ้ำ
และฉันจะไม่คลายใครเธอไม่คลายใครรู้ไหม เธออยู่ตอนนี้ตัวฉันทุกข์ใจ เธอน่ารักกับคนทุกวัย ฉันก็ไม่ได้อยากให้เธอเป็นทุกข์ไงและนี่คือข้อความจากใจที่ฉันได้บอกไป
ตายสองตายสองตายสอง
ฉันอยากให้กอดฉันไม่ให้ไปกอดใคร
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
นี่เสียงของฉันได้บอกไป
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไงและฉันไม่อยากให้เธอทำฉันเหมือนกับฉันเป็นกระสอบทราย
ไอ้เหี้ยใครยิงแอร์วะแม่งสุดยอดไปเลยไอสัตว์เครื่องระเบิดแน่งานนี้ มันวิ่งมาเติมทางทิศเอ็นโคตรเยอะเลยพี่
You feel me? อากาศมันโคตรหนาวไอ้เหี้ย
สวยสวยยิงโค้ไว้
เรื่องโคตรเมาเหี้ยอะไรนี่คือฟีกูอยากให้มึงฟังตาม
มันอยู่ทาง
I told fix โอนเงินมาพองก็
ออยอะพี่ถ้าพี่อ
slip
ยู่ทางหิมะหิมะเยอะมากทางหิมะเยอะมาก
แต่พี่ไม่ต้องทิป ตอนในหัวของผม dripping and she my girl her heart.
ไอติมโซยเลยไอติมโซยเลย เออหลังหิน15ตัวหนึ่งนะ เฮ้ยยิงรถหน่อยยิงรถหน่อยยิงรถหน่อยยิงรถทางทิศ30อ่ะ ยิงรถเลยยิงรถเลย เอ้ยอันนี้รถใครอ่ะอ๋อรถพี่ต้าเหรอ เฮ้ยทำไมประกอบ เห็นละอุ้ยเอ้าพี่ปืนผมโคบแตกใครมีปืนบ้าง เอาไม่ต้องไม่ต้องได้ละ ไอ้เหี้ยโคบแตก ไม่รู้ว่าสเปรย์ไปแม็กนึงไงพี่ <laughs> โทษโทษ รถเรารถเรารถเราพี่ต้ารถเราพี่ต้ารถเรา รถเรา พี่เฟิร์สนิวเคลียร์ฝั่ง255พี่ทางขวาประตูขวาประตูหน้าขวา โดนจะตายพี่จะตายโดนไปประมาณ100 100กว่า ประตูเหรอ พี่โชว์ขอศูนย์ฟ้า100นึงดิเหลือเยอะปะ เราต้องไปเติมเกาะเนี่ย เอาเหรียญเข้าบ้านเราแวะไปเติมเกาะเลย ไอติมเข้าแอร์มาก็ได้นะไอติมเดี๋ยว พี่โชว์ดูแอร์ไว้นะพี่ผมไปกัดน้ำมันก่อนไอ้เหี้ย เอา CCWV เพื่อนเหรอ เออพี่โชว์ถือเหรียญพี่ ถ้าเพราะผมหลุด ผมขับเองผมขับเองผมหลุดพี่โชว์ไปต่อเลย น้ำมันเหลือเท่าไหร่วะ น้ำมันเหลือ100 กว่าพี่ไหวอยู่ไหวอยู่ ทำไม20 วิมันนานขนาดนี้วะพี่ พี่เฟิร์สขึ้นก่อนพี่เฟิร์สขึ้นก่อน ไอ้เหี้ยมัน เฮ้ยพี่ยิงตัวเหรียญให้ได้อ่ะเออเราไม่ต้องสนว่าเป็นเพื่อนหรือเปล่าอ่ะ อ๋อไอ้พวกมาเวล เดี๋ยวคนเดียวป่าสองไปดิเหี้ยไอ้เหี้ยนี่ตึงยังวะ เฮ้ยมันมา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  เฮ้ยโดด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  ยิงรถทิ้งดิยิงรถทิ้งดิ พี่เฟิร์สตายไม่เป็นไรพี่มันตายหมดแล้วเคลียร์แล้ว ไม่มีตี้ พี่มีเตียงอยู่ไม่ใช่เหรออ๋อมีคนรื้อออกแล้ว ไม่เดี๋ยวผมมอบให้ผมมอบให้ผมมอบให้ เกิดมาพี่เฟิร์สเกิดมา กำลังเข้าหลังให้นะ อันนี้ไม่ใช่พวกเราพี่เอาเลย ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายสองตายสองช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้วหมดแล้ว เฮ้ยอันนั้นเพื่อนปะน่ะเฮ้ยซ้ายมา ซ้ายเจ็บซ้ายเจ็บซ้ายเจ็บจะตาย เฟิร์สพี่โชว์พี่โชว์ เฮ้ยขี่รถมาตัวนึงขี่รถมาขี่รถสองมาขี่รถสองมา ขึ้นรถมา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  ระวังซ้ายพี่นะพี่เฟิร์สซ้ายเนินซ้ายพี่เยอะมาก อันนี้พวกไข่วะเนี่ย เสียบแม่งเลยสัตว์ เฮ้ยรถประกอบผมนะรถประกอบ4ของผมนะ เอาดิเอาดิ ดึงน้ำมันแล้วดึงน้ำมันแล้วดึงน้ำมันแล้ว ดึงน้ำมันแล้วดึงน้ำมันแล้วเอาดิ โอ้ยเอา เฮ้ยจะถอด skin ทำหอกอะไรล่ะพี่ เฮ้ยเยอะว่ะเยอะเยอะเยอะ เดี๋ยวตั้งบล็อกเล่นหน่อยตั้งบล็อกเล่นหน่อยตั้งบล็อกเล่นหน่อย คุยเถอะบ้องยิงไม่ขึ้น damage ไอ้เหี้ย เขาตายแล้วมาเวลตายแล้วเอ้ารถกระดิก ไอตัวละครชื่อมาเวลตายแล้ว มึงพี่โจตัวไหนวะ อ๋อเจอละเจอละ พี่เฟิร์สจัดการดิ เฮ้ยหน้าทีมีเยอะมาก ไม่ตายว่ะ ขอตีมาขอตีมาขอตีมา กระสุนปืนหมดว่ะไอ้เชี่ย กระสุนฟ้ากระสุนฟ้า พี่เฟิร์สก่อกลุ่มไว้พี่ ผมก็ไม่มีพี่ หลังเข้าหลังเข้าพี่โชว์หลังเข้าเล่นหลังพี่ ตามมาตามมาดันให้ตามมา ไหนวะหลังไหนวะเดี๋ยวละ ตาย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  เก็บหน่อยเก็บหน่อยเก็บหน่อยกระสุนเยอะบ้องขาวเยอะ แม่เหรอแม่ไม่มีว่ะพี่บ้องโคตร ไม่ไปพี่โชไม่มีพี่โชไม่มีให้พี่โชไป เฮ้ยรถมีน้ำมันอยู่นะพี่เล่นรถได้ ครับผมครับ อ๋ออันนี้คือบ้านคุณจรเหรอ อ๋อนึกว่าต่างชาติได้มาขึ้นมา พี่เฟิร์สขึ้นมาพี่เฟิร์สขึ้นมา ปืนผมสองสามแถวอะพี่ อ๋อแล้วเพื่อนจะยิงกูทำมะเขืออะไรเล่าเพื่อน เพื่อนแล้วเอ็กเพื่อนจะยิงผมทำไมล่ะเพื่อนเอาไม่ใช่เพื่อนนี่หว่าไอ้เหี้ยแคมป์มันนี่หว่า ดูกูเปิดแม่งเลยไอ้เหี้ยตะลึงบ้อง ไหนวะ เฮ้ยโป ไอ้เหี้ยอะไรวะน่ะ อัดอยู่อัดอยู่อัดอยู่ ไอ้เหี้ยโปส้นตีน <laughs> โดนเอยาวอากาศอะ <laughs> ค่อยๆดูดขึ้นไปอ่ะ